ใน สิบสอง นักษัตร วัวอาจดูธรรมดาไม่ฉูดฉาดไม่ชิงพื้นที่ใคร แต่ในความนิ่งนั้นกลับซ่อนพลังที่โลกไม่ควรมองข้าม คนเกิดปีฉลูคือผู้ที่ไม่รีบร้อน แต่เมื่อเริ่มต้นแล้วจะไม่มีวันถอยกลับ คุณเป็นนักแบก นักอดทน นักสร้างที่รู้ว่าความมั่นคงไม่ได้มาในวันเดียว แต่ต้องใช้หัวใจ คำพูดที่หนักแน่น และแรงกายที่ไม่ยอมพังง่ายๆครับ หนูอาจเริ่มต้นวงจรนักษัตร แต่วัวคือผู้ย้ำจังหวะชีวิตให้ชัด เป็นเสาหลักให้ใครอีกหลายคนพึ่งพา และแม้ใครจะไม่สังเกต แต่คุณคือพลังเงียบที่กำลังเขียนชะตาอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเมื่อมองลึกลงไปตามวันเกิด คุณจะเห็นว่าวัวในแต่ละวันไม่เหมือนกันเลย และคุณล่ะครับ เป็นวัววันไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วัววันอาทิตย์ผู้แบกแสงด้วยหัวใจ คุณคือวัวผู้ไม่กลัวแดด แสงตะวันไม่เคยทำให้คุณเหนื่อย แต่กลับผลักดันให้คุณเดินต่อ วัววันอาทิตย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อหลบในเงา แต่เกิดมาเพื่อแบกอะไรบางอย่างที่หนักกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจ คุณมีศักดิ์ศรีสูง กล้าตัดสินใจ มองโลกด้วยสายตาของนักสร้าง เมื่อคุณเชื่ออะไร คุณพร้อมดันมันจนสุดทาง คุณไม่ใช่ผู้นำแบบเสียงดัง แต่เป็นผู้นำที่ทำให้คนรอบข้าง อุ่นใจ เวลามีคุณอยู่ใกล้ คุณมักถูกคาดหวังให้เป็นที่พึ่ง แม้ในวันที่คุณเองก็เหนื่อยไม่ต่างกัน ความรักของคุณมั่นคง ตรงไปตรงมา ไม่เล่นเกม คุณต้องการคนที่ศรัทธาในตัวคุณ แม้ในวันที่คุณไม่เหลืออะไร ให้ศรัทธาตัวเอง ความสัมพันธ์ของคุณคือการร่วมสร้าง ร่วมเติบโต ไม่ใช่แค่ความหวานประดับใจ จุดแข็งของคุณคือแรงใจที่ลุกไหม้ช้าๆ แต่ไม่เคยดับ คุณไม่เร่งรีบ แต่คุณไม่ยอมแพ้ คุณมั่นใจ กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแบกสิ่งที่คนอื่นกลัวจะล้ม แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ คือความแข็งกร้าวที่เก็บไว้นานเกินไป คุณไม่ยอมขอความช่วยเหลือ เพราะกลัวว่าศักดิ์ศรีจะถูกมองว่าบอบบาง แต่จริงๆแล้ว หัวใจของคุณก็ต้องการการพักพิงไม่ต่างกันครับ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับวัววันอาทิตย์ครับ ต้องเสริมพลังของแสงภายในมากกว่าแสงภายนอก เพราะคุณเจอแสงจ้าอยู่ทุกวัน แต่ลึกๆคุณต้องการประกายบางอย่างในตัวเองกลับคืนมา ใช้แสงเทียนแทนแสงไฟ จุดเทียนสีทองหรือว่าสีส้มในวันอาทิตย์ก่อนที่เราจะออกจากบ้าน พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ข้างในสว่างกว่าข้างนอกครับ นอกจากนั้นยังพกเครื่องรางที่ทำจากหิน หรือว่าเครื่องประดับ โทนสีทองอมส้ม จะได้เสริมความกล้าแบบสงบและปกป้องความเหนื่อยล้าจากการคาดหวังครับ วัววันจันทร์ ผู้เงียบที่หัวใจหนักแน่นที่สุดในคอก คุณคือวัวที่เดินในร่องนาอย่างเงียบๆ ไม่พูดเยอะ ไม่โชว์ตัว ไม่เอาตัวเองไปวัดกับใคร แต่วัวตัวนี้มีพลังของความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก ที่ลึกจนคนอื่นสัมผัสได้เพียงบางส่วนเท่านั้น วัววันจันทร์รักความสม่ำเสมอและใช้ความเงียบเป็นโล่กำบัง คุณไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คุณเลือกเก็บความรู้สึกไว้ภายในเพื่อไม่เป็นภาระใครต่างหาก คุณมีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับอดีต ความทรงจำ และสิ่งที่คุณรักแบบไม่ยอมปล่อย ความรักของคุณมักเป็นความรักที่ยาวนาน คุณรักคนได้ลึกมากๆ และหากต้องจากกันจริงๆ คุณจะเก็บเขาไว้ในความคิดแม้ไม่พูด คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ให้ความรู้สึกเป็นบ้านมากกว่าความตื่นเต้น จุดแข็งของคุณคือความซื่อสัตย์ ความนิ่งสงบ และความสามารถในการรักษาสิ่งสำคัญไว้ได้นานกว่าคนอื่น คุณเป็นเสาหลักโดยไม่ต้องมีใครตั้งให้เป็น แต่คุณก็มีจุดอ่อน คือการไม่ยอมแสดงออก ความกลัวการเปลี่ยนแปลง และการฝืนใจให้นิ่งในวันที่คุณควรร้องไห้ครับ เคล็ดลับเสริมดวง วัววันจันทร์ควรใส่เสื้อผ้าโทนสีฟ้าน้ำนม สีเทาเงิน หรือว่าขาวไข่มุก เพื่อเสริมพลังสงบและปลดปล่อยบาดแผลในใจอย่างอ่อนโยน เสริมบุญด้วยการบริจาคผ้าห่ม หรือเสื้อผ้าอุ่นๆ ให้คนที่ขาดแคลน เพราะคุณคือความอบอุ่น เงียบๆที่ใครหลายคนโหยหา และเมื่อให้สิ่งนั้นออกไป คุณจะได้รับพลังสะท้อนกลับมาอย่างลึกที่สุดครับ วัววันอังคารนักสู้ผู้ยืนนิ่ง วัวตัวนี้ไม่ก้มหัวให้ใครง่ายๆ คุณคือวัวที่มีประกายไฟซ่อนอยู่ในกล้ามเนื้อที่แกร่งแน่นด้วยอดีตและความมุ่งมั่น คุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และคุณไม่ชอบการควบคุม เพราะคุณรู้จักการควบคุมตัวเองได้ดีกว่าใคร คุณลงมือเมื่อถึงเวลา ไม่ลังเล คุณตัดสินใจเร็ว แต่ลึกๆ คุณมีอารมณ์ที่ผันผวน แม้ไม่แสดงออก คุณอาจดูนิ่ง แต่ภายในเดือดดาลได้ง่ายๆครับ หากคุณถูกรบกวนจากความเชื่อ ความรักของคุณเป็นพลังที่รุนแรง ซื่อตรง แต่ต้องการการเคารพ คุณต้องการผู้ที่เชื่อในพลังของคุณ ไม่ใช่คนที่พยายามเปลี่ยนคุณให้เบาลง จุดแข็งของคุณคือการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่บีบคั้น ความไม่กลัวเจ็บและความตรงไปตรงมาจากหัวใจ แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ คืออารมณ์ที่พุ่งไว ความดื้อและการขาดให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่นครับ เคล็ดลับเสริมดวงครับ ใช้ธาตุดินผสมธาตุไฟ เช่น หินพิโตรไซต์หรือ หินออบซิเดียนแดง เพื่อกล่อมพลังไฟให้ไม่เผาตัวเอง ควรสวมใส่เสื้อผ้าโทนส้มอิฐ น้ำตาลแดงหรือดำเทาในวันอังคารครับ เสริมบุญด้วยการปล่อยสัตว์ที่ถูกกักขัง เช่นนก ปลา หรือสนับสนุนศูนย์พักพิงสัตว์ครับ วัววันพุธ นักคิดผู้วางรากความสำเร็จในความเงียบ คุณคือวัวที่ไม่เดินเร็ว แต่เดินแม่น คุณคือผู้ไม่ตามเซน แต่สร้างทางของตัวเองแบบเงียบๆ คุณมีสมองซ้อนสมอง ความคิดซ้อนแผน และมักวางสิ่งที่คนอื่นไม่ทันคิดล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว วัววันพุธไม่ชอบความวุ่นวาย แต่พร้อมใช้ความฉลาดแบบเงียบแต่เฉือนลึก คุณอาจไม่ใช่ผู้นำที่ยืนหน้าสุด แต่คุณคือคนที่ทุกคนหันมาเมื่อเวลามีปัญหา ความรักของคุณคือลมหายใจที่ต่อเนื่อง คุณไม่ต้องการความหวือหวา แต่ต้องการคนที่เข้าใจจังหวะของคุณและอยู่ด้วยกันนานๆ จุดแข็งของคุณคือการวางแผน ความอดทน และความสามารถในการประเมินสถานการณ์แบบแม่นยำ แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ คือความลังเลเกินไป และความกลัวที่จะกล้าเสี่ยง แม้รู้ว่ามันอาจพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ เคล็ดลับเสริมดวงครับ พกแผ่นเหรียญสิบสองนักษัตร หรือของที่มีลวดลายวงกลม เพื่อเสริมพลังการคิดให้เป็นระบบและต่อยอดความสำเร็จ ใช้สีมะกอก สีน้ำตาลอ่อน สีเทาเขียว หรือเขียวโอลิฟ ในวันพุธ เพื่อเสริมความมั่นคงของจิตใจ เสริมบุญด้วยการให้คำแนะนำช่วยเหลือด้านการวางแผนให้กับคนรอบตัวโดยไม่หวังผลครับ วัววันพฤหัสบดี เสาหลักเงียบผู้แบกศรัทธา คุณคือวัวที่ยืนอยู่ตรงจุดเดิมได้หลายสิบปี โดยไม่เคยตั้งคำถามกับหน้าที่ คุณมีพลังของการยืนอยู่กับสิ่งที่ไม่เชื่อแม้โลกจะเปลี่ยน คุณไม่ได้ยึดติดแต่คุณให้เกียรติในสิ่งที่คุณเคยศรัทธาและไม่หักหลังอุดมคติของตัวเองคุณหัวเก่าหรือติดกรอบแต่ความจริงคือคุณใช้กรอบเป็นกำแพงให้คนที่คุณรักคุณคือคนที่ไม่ยอมล้มเพราะรู้ว่าถ้าคุณล้มจะมีอีกหลายคน ที่ล้มตาม ความรักของคุณคือความสัมพันธ์ที่มีความหมาย คุณไม่ต้องการแค่ความรักแต่ต้องการคู่ชีวิตที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คุณพร้อมสร้างบ้านสร้างอนาคต และยอมเหนื่อยเพื่อความมั่นคงระยะยาว จุดแข็งของคุณคือความหนักแน่นความภักดีและความเป็นหลักให้คนอื่นได้พักพิงแต่คุณก็มีจุดอ่อนครับคือการตัดสินใจเร็วไป ในสิ่งที่ต่างจากความเชื่อ และการแบกมากเกินไป จนลืมฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เคล็ดลับเสริมดวงครับพกเครื่องรางที่มีคำสัจจะเช่น ตราประทับ คำขวัญ หรือคำอธิษฐานที่เขียนด้วยลายมือของคุณเอง ให้ใช้สีทองอ่อนน้ำตาลอุ่นเหลืองขมิ้นในวันพฤหัสบดี เพื่อเสริมพลังความศรัทธาให้ยืดหยุ่นมากขึ้น เสริมบุญด้วยการบริจาคหนังสือธรรมะให้ความรู้หรือสนับสนุนการศึกษา ให้กับเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล เพราะคุณคือผู้ปลูกต้นไม้ ที่ไม่ได้เห็นดอกผลเองแต่โลกจะงอกงามจากเมล็ดที่คุณหว่านไว้ครับ วัววันศุกร์ผู้ใช้หัวใจนำทางคุณคือวัวที่เดินช้าในทุ่งดอกไม้ ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจแต่เพราะคุณเชื่อว่าทุกก้าวควรงดงามคุณมีความรู้สึกไวรักในสิ่งละเมียดคุณรู้จักคุณค่าในรายละเอียดเล็กๆและมักเป็นคนเดียว ที่เห็นสิ่งดีงามในสิ่งธรรมดาและคนอื่นก็มองข้ามด้วย คุณรักสงบไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบคำพูดกระด้างคุณไม่สู้แต่คุณไม่ยอมให้ใครลบล้างตัวตนของคุณได้เช่นกันความรักของคุณคือบทกวีในชีวิตจริงคุณต้องการคนที่ไม่ต้องเร่งรีบกับความรู้สึกความรักของคุณคือความงดงามที่เติบโตไม่ใช่ความเร่าร้อนที่วูบแล้วหายจุดแข็งของคุณคือความละเอียดความรู้สึกไว ความเข้าใจในศิลปะชีวิตแต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ คือการอ่อนไหวเกินไป ความลังเลและความรู้สึกผิดเมื่อคุณเลือกตัวเองเคล็ดลับเสริมดวง ใช้พลังของกลิ่นและเสียงเพื่อเสริมดวง เช่น เปิดเพลงบำบัดเฉพาะตัว หรือพกน้ำหอมที่ปลุกพลังภายใน ทำบุญด้วยศิลปะ เช่น บริจาคสี อุปกรณ์วาดภาพ หรือสนับสนุนเด็กด้อยโอกาสที่มีความสามารถในดนตรี พลังของคุณจะเบ่งบานเมื่อคุณได้ให้ความงามกับโลกใบนี้ วัววันเสาร์ผู้แบกเงาโดยไม่ปริปาก คุณคืองัวที่ยืนกลางฝนทั้งคืน และไม่เคยขอให้ใครกางร่มให้คุณเลยสักครั้ง คุณคือพลังของความอดทนที่ลึกเงียบเป็นรากฐานของบ้าน ที่ไม่มีใครรู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น คุณไม่ชอบอธิบายไม่พูดเยอะและเก็บความรู้สึกไว้ จนบางครั้งดูเย็นชา แต่ความจริงใจของคุณคือ คุณไม่เคยอยากให้ใครเดือดร้อนเพราะตัวคุณ คุณจึงเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง ความรักของคุณลึกกว่าที่ใครมองเห็น คุณไม่แสดงออกด้วยคำหวาน แต่แสดงออกด้วยการอยู่ข้างๆ ในวันที่คนอื่นเดินถอยห่างออกไป คุณคือความรักที่มั่นคง แม้ไม่เคยถูกพูดถึง จุดแข็งของคุณคือความอดทน ความเสียสละ และความมั่นคงที่ไม่มีเงื่อนไข แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ คือการแบกเกินพอดี และการไม่ยอมให้ใครเข้ามาดูแลหัวใจของคุณบ้าง เคล็ดลับเสริมดวงครับ ใช้ธาตุดินลึกเช่น หินไทเกอร์อายหรือหินลาบราดอไรต์เพื่อเสริมพลังปกป้องภายในของคุณ ใส่สีเทาดำ ม่วงเข้ม หรือเขียวดิน ในวันเสาร์เพื่อคงพลังมั่นคงแต่ไม่ให้อึดอัดเกินไป มันทำบุญกับผู้สูงอายุ คนไร้บ้าน หรือสนับสนุนสถานพยาบาลจิตเวช เพราะว่าคุณคือผู้ความเงียบเงียบที่โลกต้องการมากที่สุด และการได้แบ่งเบาความเงียบนี้จะปลดปล่อยความหนักในใจของคุณไปพร้อมๆกันครับ และนี่ก็คือวัวทั้งเจ็ดวัน ผู้ที่ดูเหมือนนิ่ง แต่ภายในแต่ละวันกลับซ่อนหัวใจคนละแบบ บางวันเป็นวัวที่พร้อมชน บางวันคือวัวที่เงียบจนใครๆคิดว่าไม่รู้สึก แต่ความจริงคือวัวทุกตัวรู้สึกครับ เพียงแค่ไม่พูด วัวทุกตัวมีฝัน เพียงแค่ไม่ประกาศ และวัวทุกตัวมีเส้นทางเป็นของตัวเอง หากคุณได้รู้จักตัวเองในคลิปนี้มากขึ้น ผมเชื่อว่าคุณจะเริ่มยอมรับตัวตนของตัวเองได้ลึกขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา คุณไม่ต้องรีบไปเหมือนมังกร คุณคือวัวผู้เดินช้าแต่มั่นคง ขอบคุณจากใจนะครับที่รับชมและรับฟังกันนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ